มันคือความจริงจังที่น่าอัศจรรย์และน่าติดตาม สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชัน Spy Family เก้า เต็ม สิบ บวก แนะนำครับ ผู้แต่งทัศยะเอนโด ส่วนตัวแอนิเมชันเป็นแอนิเมชันที่ร่วมทำโดย SIX Studio กับ Cover Work และผมก็บอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยอ่านมังงะนะครับ นี่คือความรู้สึกที่ผมแค่ดูแอนิเมชันตอนแรกเท่านั้น พูดถึงสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก่อน นั่นก็คืองานสร้างแอนิเมชันตรงนี้ เป็นแอนิเมชันที่มีงานสร้างที่ผมรู้สึกว่าละเอียด การเคลื่อนไหวของตัวละครทำได้ดีมาก ภาพก็สวย แต่สวยในแบบที่เป็นกลิ่นของการ์ตูนแนว comedy ครับ ตรงข้ามกับ Attack on Titan เลย มีการใช้ ทรี ดี อยู่เล็กน้อย แต่มันเป็นการใช้ ทรี ดี ที่แบบเหมือนพยายามกลมกลืนกับ ทู ดี อย่างมากที่สุด เห็นเราก็รู้เลยว่าเป็น ทรี ดี อ่ะ แต่มันเป็น ทรี ดี ที่ไม่สะดุดตาหรือไม่ขัดข้องใจอะครับ และมันก็ใช้น้อยมากๆในเรื่องด้วย ดังนั้นคุณภาพงานสร้างคือดีมากๆเลยสำหรับผม อย่างที่สองบทครับ บทของเรื่องเนี้ยตอนแรกผมเห็นภาพนึกว่าจะเป็นแบบเออสบายๆเป็นการ์ตูนการ์ตูนนะ ที่ไหนได้ มันมีความจริงจังในบทของมันสูงมากครับ และมันเป็นความจริงจังที่แทรกความตลกเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตอนผมดูเนี่ยไม่กี่นาทีอ่ะผมเชื่อเลยว่าไอ้ตัวพระเอกเนี่ยคือ spy จริงๆเว้ยแบบไอ้เนี่ยการกระทำแบบเนี้ยคือ spy แน่ๆ แล้วด้วยความที่มันเป็นความจริงจังขนาดเนี้ย การใส่ความตลกเข้ามาเนี่ย มันเป็นการใส่ที่แบบสร้างสรรค์มากๆอ่ะ บอกไว้เลยนะครับว่าผมไม่เคยรู้สึกอัศจรรย์ขนาดนี้มาก่อน คือมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากเลย ความจริงจังที่ผสมกับความตลกได้อย่างลงตัวเนี่ย ผมนับถือคนแต่งเรื่องนี้เลยคือ คุณแต่งได้เก่งมาก และคุณภาพงานสร้างของแอนิเมชันก็ยังทำมาดีอีกครับ นับถือนะครับ ทั้งคนแต่งทั้งคนทำแอนิเมชันครับ ข้อดีต่อมาเลยคือการออกแบบ character ครับ character ทั้งตัวหลักตัวรองอะไรเนี่ย มันจะดูแบบเรียบๆ แต่มันมีความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบเฉพาะตัวเลยอะพูดถึงข้อดีมาเยอะแล้ว มาพูดถึงข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าผมชอบน้อยลงมาบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือฉากแอคชั่นครับ ด้วยความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแอนิเมชันที่จริงจัง และใส่ตลกเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ทว่าพอมาเข้าในฉากแอคชั่นเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันโดดเข้าไปในความเป็นการ์ตูนการ์ตูนมากๆอ่ะ ความจริงจังในช่วงนั้นผมรู้สึกเลยว่ามันลดลงมากๆเลยครับ แม้ก่อนหน้านั้นจะเล่าเรื่องของอาเนียที่รู้สึกว่ามีความแฟนตาซีสูงๆนะครับ แต่มันก็มีเหตุผลและสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเข้าใจในจุดนั้นได้อยู่ แตกต่างจากฉากแอคชั่นเลยครับ แต่โดยรวมตอนแรกเนี่ย มันก็ยังถือเป็นแอนิเมชันที่ผมชอบมากๆอยู่ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจบซีซั่นแล้วผมจะมารีวิวใหม่นะครับว่าผมจะให้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตอนนี้ช่องทางที่ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ก็มี Netflix iQIYI Bilibili ที่ดูง่ายๆหน่อยก็คือใน YouTube ครับ ของช่อง Muse ที วี แต่ของ Muse ที วี Thailand เนี่ย มันเหมือนจำกัดเวลาแค่ สาม ชั่วโมงนะครับ ฉาย สี่ ทุ่มของวันเสาร์ และตีหนึ่งของวันต่อมาเหมือนจะหายไปแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ขอให้สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันนะครับ เราจะได้มีแอนิเมชันดีๆแบบเนี้ยมาดูอีก ถือว่าเป็นแอนิเมชันที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมรู้สึกว่าไม่เคยพบเห็นมาก่อนในแอนิเมชันเรื่องอื่นอะแต่ก็นะ รอไปพร้อมๆกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บาย ราคาหนังสือคงพุ่งอีกกระจายแน่เลยเก็บกักตุนจะมีไหมเนี่ย